สวัสดีครับทุกคนครับอยู่ผมเวนเน็กนะทุกคนครับบอกเลยนะวันนี้นะเดี๋ยวผมมีวิธีมาแกล้งแฟนเลยรับรองว่ามันแพ้ผมแน่นอนนะฮะแต่เงียบไปนะอย่าบอกมันนะ ยังไงก็ฝากทุกคนเป็นกำลังใจให้ผมด้วยกันในการกดไลค์คลิปนี้กดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะครับทุกคนครับแล้วก็ใครมีวิธีแกล้งแฟนก็บอกผมได้นะผมจัดให้แต่วันนี้ผมมีวิธีเด็ดแล้วเจอกันมึงโดนกูแน่วันนี้ มาสวัสดีครับอยู่กันอยู่ผมเลยในยูทูบช่องเอ็กเซียช่องช่องที่อยู่เพื่อนกับดีครับฮะก็วันนี้อยู่กับนิ้งนะทุกคนครับเพราะว่าเราจะมาแข่งกันสุ่ม
รีบไปไหนเนี่ย
EVO ใหม่นะครับทุกคนครับ ก็กติกานะฮะก็มีก็คือถ้าเกิดว่าใครสุ่มได้พิมพ์เขียวหรือว่าไอ้ทองทองเนี่ยถ้าเกิดเป็นผมได้ผมจะได้หอมแก้มคุณถ้าเกิดว่าคุณสุ่มได้คุณได้ตบผมแต่
อืม โอเค
พิเศษไปกว่านั้นวันนี้เรามีเกมพิเศษก็คือระหว่างที่เราเล่นกันไปนะทุกคนครับผมแล้วก็นิ้งเนี่ยต้องห้าม
ต้องห้าม มา10 คำ
แล้วเป็นคำที่เราสองคนคิดว่าฝ่ายตรงข้ามจะพูดในตอนที่สุ่ม EVO แข่งกัน
เออ
เกิดว่าผมพูดตรงกับคำที่นิ้งเขียนเข้าไปผมก็จะโดนมัดนะอย่างแรกอันที่หนึ่งก็อาจจะมัดมือข้างหนึ่งมัด
อืม
อันที่สองก็มัดอีกข้างอันที่สามมัดขามัดขาสี่แล้วใช่ไหมแล้วก็อันที่ห้าอันสุดท้ายก็คือค่อยมัดตัวติดกับเก้าอี้
อืมอืมได้ได้
พอใครโดนมัด5ครั้งก่อนเนี่ยก็คือจะไปไหนไม่ได้ละติดเก้าอี้ละกลายเป็นแบบผู้ป่วยติดเตียงละเข้าใจไหม
อืม เออเออ
หลังจากนั้นก็จะแพ้ทันทีแล้วคนชนะจะทำอะไรกับคนที่โดนมัดก็ได้
โอเค
ย้ำนะว่าอะไรก็ได้
ได้
แต่คำที่ผมเขียนกันไปเนี่ยผมบอกกติกาคุณแล้วนะว่าต้องสองพยางค์ขึ้นเข้าใจไหม
ใช่
จะมาแบบกูอย่างนี้ไม่ได้เพราะว่ากูต้องพูดแน่นอน
โอเครู้แล้วรู้แล้วเออ
ต้องแบบกูชนะอย่างเงี้ยได้
อืม
เริ่มเลยนะ
ได้
จับมือเริ่มสตาร์ทแล้วนะ ใครจะเริ่มก่อนนะผมกับคุณใครเริ่มก่อนแข่งกันสุ่มอีโว
นิ้ง
นี่นะโอเค
ไม่พูดมาก
<laughs> ตอนนี้พากันหลอนนะเนี่ย กูก็ไม่กล้าพูดไอ้คำเดิมๆที่ผมพูดไปบอกผมต้องเลิกพูดเว้ยนะคุณกดสุ่มกี่ครั้งวะเนี่ย
เอ้า หนึ่งไง
ขอให้สุ่ม5ครั้งเนี่ยเดี๋ยวก่อน
ฮะ
ก่อนจะสุ่มนะให้ทุกคนเขาดูก่อนแล้วกัน นี่ดูดิ สวยไหม สวยไหม
สวย
สวยมากไหม
มาก อะไร
<laughs> ยังว่ะยังว่ะยังว่ะ
เอ้ ยเอ้ยต้องพูดพยางค์เดียว
พยายามจะหลอกอ่ะเนี่ยตาคุณตาคุณตาใครวะตาคุณสุ่มไปแล้วเปล่าตาใคร
ยัง
ตากูหรือตามึง
ตาใคร
เอาเมื่อกี้มึงสุ่มไปแล้วไหมเหรอตากูดิ
มันยังไม่ขึ้น
ตากู ตามึงก็ได้ โอเค
ตาใครนะ
ตาคุณ เฮ้ยคุณเขียนว่าอะไร จุ่มไปโอเคเฮ้ยเลื่อนไปเลยดีกว่าปั๊บไม่มีนะไม่มีนะไม่มีใครโดนนะไม่โดนตบนะทุกคนครับมาตามผมนะโอเควันนี้คุณกินข้าวกับอะไรอ่ะ
ยังไม่ได้กิน
เฮ้ยมันต้องมีได้กินบ้างดิ
ยังไม่ได้กิน
ใช่ไหมปั๊บ ตาใคร ผมต้องคอยเช็คเลย <laughs> เอาดิเริ่มเฮ้ยคุณต้องพูดเยอะๆดิคุณมาเกมคุณไม่พูดอะไรเลยมันจะได้ยังไงล่ะมันจะได้สนุกสนานดิคลิปแบบบ้าบอเอ้ยได้เฉยเลยว่ะ
เฮ้ย เก็บไปเก็บไปมึงเกือบหลุดแล้วคำเมื่อกี้อ่ะ เอาละ
ได้ตบผมไงเบาๆนะเบาๆนะมันยังอีกเยอะนะ โอ้ ได้กูนะมา ปั๊บเอ้ยได้ผมได้สีทองมา ผมได้จูบคุณคุณได้ผมจูบหรือหอมแก้มเอางี้ดีกว่า
เฮ้ย ตอนนี้แบบไม่ได้ระแวงไงนั่นนะกูมัวแต่ดูมึงพูดหรือยังวะ
<laughs> เอามาจะให้ผมจูบหรือหอมแก้มให้คุณเลือกอะไรอ่ะ
หอมแก้มหอมแก้มหอมแก้ม
โดน
<laughs>
โดน มา
มึงขี้โกงอ่ะ
มึงโกงอ่ะโดนอะไรกูเกลียดมึงที่โกง มึงจะดูไว้ดิให้ดูนี่เอ้ยไม่ได้มึงจะดูอันนี้ของกูเดี๋ยวปิดไว้ก่อนนี่นะเห็นนะเห็นนะเห็นนะมึงโกงเนี่ยนะ แล้วก็หอมแก้มนะให้ดูให้ดูให้เช็คก่อนนี่แล้วมีหอมแก้มนะ สองอันนะสองอันนะ ทีเดียวสองอันเลยหอมแก้มหอมแก้มก่อน หนู หนูเสร็จพี่แน่
มัดติดกันแบบนี้เลยได้ไหม
ไม่ได้ไม่ได้ผมจะมัดสองอันผมจะ
ก็มันไม่มีเก้าอี้อ่ะ
เอ้ยผมจะให้คุณออกจากเก้าอี้ไม่ได้ผมมีวิธีมัดผมกันเอากรรไกรมาก่อน
มันมัดตรงไหนอ่ะ
นี่ คุณทั้งคลิปนี้คุณจะไม่สามารถใช้แขนข้างซ้ายได้อีกแล้วเพราะว่าคุณถนัดซ้ายผมรู้อันนี้เป็นการมัดแขนก่อนนะทุกคนครับ
แล้วก็มัดผมกูไปด้วย
เอามัดแขนก่อนตอนนี้ขยับแขนซ้ายได้ไหม
ไม่ได้
ไหนลองดิ <laughs> มาอีกอันหนึ่งผมจะมัดขาคุณ ติดกับเก้าอี้ไว้ข้างหนึ่งตอนนี้คุณโดนสองแล้วนะถ้าคุณโดนมัดอีก3 ครั้งคุณแพ้ผมเลยถ้าผมจะทำอะไรก็ได้คุณบนเก้าอี้นี้แน่ บอกเลยอะไรก็ได้ <laughs> เอาอย่างนี้ดีกว่าคุณจะยอมผมเลยไหม
ยัง
จะยอมไม่ยอม
ยัง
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 <laughs> ยังยอมผมเลยดีกว่า
ยัง
มาไม่ยอมก็ไม่ยอมมาเอานะตาใครวะตาคุณดีกว่าตาคุณ ก็ผมสุ่มแล้ว ได้หอมแก้มคุณนี่ไง นี่ก็ตาคุณดิใช่ไหมคุณพูดบ้างดิคุณพูด คุณอย่าเก่งคุณอย่าเก่ง ปั๊บโอ้ยได้ว่ะ โอ๊ย จัดเลย เฮ้ยคุณต้องพูดบ้างคุณจะมาเล่นแบบนี้ไม่ได้มันโกง
ไม่ได้ กูรอดูอยู่
โกงเกินคุณแอบเห็นของผมไหมเนี่ย ดีดีดิ
มึงเอาดิ
ตาใคร
เฮ้ย
ตาผม
มึงรู้อยู่แล้วจัด
ตาใคร
กูกดไปแล้ว
โอเคมาตาผมนะ อัพได้หอมแก้มอีกแล้ว คุณรักผมไหม รักผมไหมตอบ เลือกตอบอะไรก็ได้สองพยางค์มาครับ
ไม่
รักไม่รัก รัก เอาดีๆมึงจะรักหรือไม่รัก นี่แบบนี้มันก็ไม่จบดีคุณอย่าระแวงขนาดนี้ดิครับยังไงคุณก็ต้องแพ้ผม เดี๋ยวอะไรเอาตาคุณถูกแล้วตาผมนะสุ่มต่อไปฮะทุกคนครับ ไม่ได้ตาคุณเฮ้ยผมก็ต้องคอยเช็คดิใช่ไหม คุณกินข้าวยัง
มา
สรุปคุณกินข้าวยัง กินข้าวยังตอบผมก่อน
กูยังไม่ได้กิน
โหยหาความรักความเมตตา หิวความศรัทธาความ
เอา
คุณกินข้าวยัง
กูยังไม่ได้กิน
มาปักนี่มายัง
เฮ้ย เมื่อไหร่มึงจะโดนบ้างวะ
เอาอย่างนี้ผมว่าผมให้คุณไปเขียนเพิ่มอีก10 อันผมก็ให้เขียนเพิ่ม 10 อัน
ไม่เอา ไม่เอาเอาตามนี้เลย
อีกแค่อัน โอ้ยมันนานนะ
เออไม่เป็นไร
มันนาน
เออ
ไปเขียนเพิ่มอีกดิ
ไม่เขียนมึงต้องโดนกูบ้างแหละ
เฮียกูโดนตบอีกแล้วเนี่ยตอนเนี้ย กูโดนตบอะไรนักหนาวะเนี่ย
กูสะใจตรงนี้แหละ
โอ้ย สัตว์ มา ปั๊บ
สมหน้า
<laughs> คุณยอมแพ้ผมเหรอนะมันจะได้จบสักทีถ้าคุณบอกว่ายอมผมก็จะมัดคุณเลยไม่ต้องแข่งแล้ว คุณโดนไป2แล้วยอมไม่ยอม
ไม่ เอาได้ตบอีกแล้ว
ยอมแล้ว โอ้ยเดี๋ยวเจ็บนะมือ อะไร ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวเอาละไม่ตบทีเดียวเหมือนเดิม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 อุ้ยสัตว์
เอาเหรอ ไม่ใช่ เอา
นิ้งมึงกวนตีละตาใคร
ตาใคร
ตาใครอะ
ตาใคร
ตามึงอะ
ตาใคร
<laughs> ตามึงอะ
ตาใคร
ตามึงไง
ตาใคร
ตากูอ่ะให้เขียนเพิ่มอีก10 คำผมก็เขียนอีก10 คำนี่เราได้เขียนเพิ่มอีกคนละ10 คำแน่คนครับเพราะว่า10 คำในนั้นมันนานไปแล้วไงที่ไม่มีใครพูดแต่นี่เพิ่งโดนไป2เองนะเอางี้เราต้องเพิ่มกติกาด้วยไม่งั้นโกงเพราะว่ากติกามันก็คือต้องเราต้องเขียน2พยางค์เราพูดคุยกันอ่ะห้ามพูดพยางค์เดียวไม่อย่างเงี้ยไม่ได้
เออ โอเค
โอเคโดน
ยังไม่ได้เริ่ม
เฮ้ย ไม่ใช่โอเคมันคือ10อันแรกที่ผมเขียนเว้ย
ไม่ได้
ไม่
ไม่เริ่มมันยังไม่ได้เริ่ม
ได้ ไม่ตลอดคลิปนิ้งอย่าโกง
ไม่เอาไม่เอา ไม่เอา
มันคือตลอดคลิป
ไม่เอา
ไม่เอาไม่เอา ไม่ได้คุณพูดแล้วมันคือตลอดคลิป
มึงพูดไม่เอาด้วยงั้นอ่ะ
ไอ้10อันใหม่ไม่ได้ดิอันนี้เรายังเขียนไม่เสร็จแต่นี่มันคือ10อันแรก
ไม่ได้ ไม่เอา ไม่ก็นั่งเขียนกันอยู่นี่ไง
ไม่ใช่แต่คุณพูดแล้วแต่คุณรู้แล้วเราก็ตั้งกล้องอยู่ว่ามันคือตลอดทั้งคลิป
ไม่เอา งั้นกูยอมเลยอ่ะมึงมัดกูหมดเลยกูไม่เขียนแล้วงั้นอ่ะ
เอาไม่ได้นะ
มึงโกงอ่ะ
โกงตรงไหนวะเราก็เล่นกันตลอด
ก็กูใช้สมาธิเขียนอยู่เนี่ยแล้วมึงก็ชวนคุยอยู่นั่นแหละงั้นกูจะนั่งใบ้ทั้งคลิปเลย
อะไรวะ ไม่มึงจะยอมแพ้ไปดิ
อ่ะกูบอกกูยอมนี่ไงอ่ะกูไม่เขียนละ มึงจะให้กูนั่งคิดทำไม
เนี่ยระหว่างก็มันก็ตั้งกล้องอยู่ว่าใครพูดก็โดนไงใช่ไหม
ก็นี่ไงกูยอมละอ่ะกูยอมเลยอ่ะมัดกูเลย
เนี่ยไม่สนุกเลยอ่ะคุณไปเล่นโมยอ่ะ
ก็มึงขี้โกงอ่ะ ก็ยังไม่ได้กดเข้าเล่นเกมเลยอ่ะ
น้ำมันอะไรก็แพงหมดมีมึงเนี่ยถูกยังเยอะอีกเวน
ไม่ได้ออกมา
เขียน เว้ยแล้วคลิปนี้เมื่อไหร่จะจบเนี่ย
พอแค่นี้แหละ
กูยังเขียนไม่เสร็จอีกสัน ตอนนี้ผมกับนิ้งก็เขียนเพิ่มอีกคนละ10คำเป็น20คำแล้วนะเข้าใจไหม
เริ่ม
มา ตามผมนะมาตามคุณ
มึงโดนแล้ว
<laughs> ง่ายไป เอาได้เอามัดเอามัดอ่ะถือว่าเสียขาข้างหนึ่งไปแตกไปเลยขาข้างเดียว
โอ้ยมึงมัดแบบโอ้ยทำเอง
<laughs> เอาโอเคเอานะตาคุณ
โดนอีกแล้ว
<laughs> ไม่มันซ้ำคำเดิม
ไม่ได้มัด
มันซ้ำคำเดิม
มัด
คำเดิมไปแล้วไม่เกี่ยวดิ
มัด มัด
คำเดิมไปแล้วไม่เกี่ยว
มัด ไม่ได้มัด
คำเดิมไปแล้วไม่เกี่ยว ไม่งั้นคุณก็โดนคำเดิมผมนะงั้นนะ
เออ
อ้าว คุณนี่โกงยังไงก็โกงแม่งเอ้ย <laughs> อ่ะ เอาดิอ่ะ <laughs> อะไร เร็ว ดิ ปั๊บ ปั๊บ คุณต้องพูดอะไรบ้างดิ
<laughs> กูต้องพูดอะไรบ้างดิ
คือมึงอยากชนะจนแบบมันไม่สนุกอ่ะนี้มึงแบบเก่งเกินไปอ่ะมึงเข้าใจไหมมึงก็เล่นตามธรรมชาติไป มึง
มาสองรอบ
คือ อะ มึงเล่นจนแบบเก่งเกินไปมึงจะเอาชนะอะไรขนาดนั้น
ไม่ได้
มึงไม่ต้องการชนะอะไรขนาดนั้นโอ้โห
ไม่ได้ เอา
อ่ะเอามา กูขอตบมึงแทนได้ไหม
ไม่ได้
เอา
กูว่ากูต้องโดนแล้วนะ
ไม่มี มึงพูดอะไรบ้างดิ
มึงกินข้าวยัง
อันนี้มาคำถามกู
กูอยากถามมึงบ้างมึงกินข้าวยัง
อันนี้มาคำถามกูเอาไปเร็วๆเร็วๆมันจะถึงเวลาแล้วจะไปดูหนังเวน อ่ะ
มึงยอมดิมึงยอมดิ
เร็วๆเฮ้ยอันนี้กูสุ่มไหมอ่ะหรือว่ามึงสุ่มเอ้ย
ก็มึงยื่นหน้ามาทำไม
กู
มึงยื่นหน้ามาทำไมอ่ะ
ต้องจบมึง มึงตบกูทำไม
แล้วมึงยื่นหน้ามาทำไม กูก็งงดิ กูไม่ได้ส่งแต่กูได้ตบ
เออเวนกูต้องสองรอบ
อะไรวะ
เร็ว อะไรมึงโดนแล้วอะไรมึงนั่น อะไร
เฮ้ยมึงก็โดนแน่กูก็มีอะไร
เออมา มา แต่มึงมา
แล้วกูจะกดยังไง โอ้ยมันติดผมกู กูว่ากูแพ้ละ
มีไหมนะ ไม่มี
กูจะกดยังไงก่อน
ไม่รู้อ่ะ
มึงกดให้กู
มึงกดให้กูไม่มี โอเคโอเคกูโดนมึงเลยอ่ะ
มึงต้องพันตัวเองละกูว่ากูยอมแพ้ละ มึงดูดิมันเหลืออีกข้างเดียวแค่นั้นอะ
ไม่ได้ มึงเหลืออีกอันหนึ่งตอนนี้มึงโดนกี่อันเลยวะ1 2ใช่ไหม3 อยู่เลยเอาแขนกูนะอันนี้คือว่ามัดแขนกูแล้วกัน
สาม เอียแบบ ดูดิ ดูความแตกต่าง
ไม่ผม
แม่งโคตรขี้โกงแล้วมาหาว่าคนอื่นขี้โกง
แม่งโคตรขี้โกงโดนอีกแล้ว ได้ไงโคตรโกงมานี่มึงโดนมึงโดน ไม่ต้องพูดเยอะ
เห็นไหมคือถึงไม่อยากพูดอ่ะ
ไม่อยากพูด ไม่พูดโดนจบแล้วจบแล้ว มีทั้งหมดเลย นี่นะ
อะไรวะ
นี่นะเห็นนะโคตรโกงเนี่ยนะไม่พูดนี่นะน้อง
อะไรวะ
คุณพูดเองนะเนี่ยผมว่าผมโกงไม่ได้นะคุณพูดเองนะ ดูดิ
น้ำตากูไหลละ
ไม่คุณพูดเอง
เฮ้ย
ขาก่อนเลยติดเก้าอี้
อะไรวะ
ขาติดเก้าอี้เลย สรุปแล้วนะทุกคนครับเกมนี้
มึงขี้โกงมึงขี้โกงมึงขี้โกง
คุณพูดเองคุณดูเขาเห็นหมดเลยว่าผมเขียนคำอะไรบ้างคุณเขียนอะไรบ้างมาก็โอเคทุกคนครับก็ถือว่าสรุปแล้วผมชนะนะฮะ
มึงดูดิ
ก็เดี๋ยวเกมหน้าจะหาอะไรสนุกๆมาเล่นอีกแล้วกันฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งและวันนี้นะอย่างที่
รีบๆทำเถอะ
<laughs> ผมบอกว่าผมเป็นผู้ชนะคุณเป็นผู้แพ้ อะไรก็ได้นะจ๊ะ
เอ้ย
ไปก่อนนะทุกคนครับ
เอ้ย